การขาดหายไปของการยึดหลักพุทธวจนะเกิดขึ้นเมื่อใด จึงเป็นเหตุของการปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์และสาวกสืบมา เเรื่องหายไปมันหายไปเมื่อไหร่ไม่รู้มันเป็นเรื่องของความค่อยๆอันตรธาน ที่พระองค์ตรัสไว้ว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตจักมีภิกษุไม่สนใจคำตถาคต นะสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเขาจะไม่ค่อยสนใจแต่สุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำที่แต่งขึ้นใหม่หรือคำของสาวกเขาจะไปเงี่ยโสตลงฟัง พระองค์เปรียบเหมือนกับกลองศึกของกษัตริย์ทัสสารหะชื่ออานากานั้นมีอยู่ กลองอานากานี้เมื่อตีไปตีไปในที่สุดก็แตก กษัตริย์ทัสสารหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลองนั้น ทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไป เหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น ความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้นที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตาจักมีได้ด้วยอาการอย่างนี้มันจะค่อยๆหายไปหายไปทีเล็กทีน้อย ดังนั้นเราก็พยายามไม่เป็นคนสุดท้ายในกัลยาณวัตรเราต้องสืบทอดคำพระศาสดาต่อไปต่อไป ด้วยการประพฤติปฏิบัติเองด้วยด้วยการถ่ายทอดคำตถาคตด้วย และถ้าใครถ่ายทอดคำตถาคตนั้นพระองค์ตรัสว่าเป็นรัตนห้า แก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก มีอะไรบ้าง หนึ่งอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สองผู้ที่ประกาศคำตถาคต สามผู้ที่รู้แจ้งในคำตถาคต สี่ผู้ที่ประพฤติธรรมสมควรในธรรม คำของตถาคต ห้าผู้มีความกตัญญูกตเวที ห้าบุคคลนี้เป็นแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก และผู้ที่ประกาศคำตถาคตนั้นยังเป็นหนึ่งในบุคคลผู้หาได้ยากในโลกด้วย ดังนั้นถ้าเราเชื่อมั่นในตถาคตเราจะประกาศคำตถาคต เราจะศึกษาคำตถาคตเราจะปฏิบัติตามคำตถาคต แล้วเราจะเป็นหนึ่งในบุคคลผู้หาได้ยากในโลกมีสามพวก หนึ่งอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สองผู้ที่ประกาศคำตถาคต สามผู้ที่ มีความกตัญญูกตเวที สามบุคคลนี้พระองค์บอกหาได้ยากในโลก เพราะนั้น คำพุทธเจ้ายังมีอยู่เพียงแต่เราช่วยกันศึกษา ช่วยกันประพฤติตาม ช่วยกันเผยแผ่ คำพระองค์จะต้องอยู่ นะตราบนานเท่านานนะจนกว่าจะหมดไปตามเหตุปัจจัย เขาบอกว่าที่อาจารย์พูดว่ามนุษย์ตายพี่น้องอยากให้เกิดเป็นเทวดา แต่ถ้าเทวดาตายพี่น้องเทวดาอยากให้เกิดเป็นมนุษย์เทวดามีอายุไขด้วยหรือครับ นี่ยังไม่ทราบถ้าเทวดาไม่มีอายุไข ภาวะของเทวดาก็นิพพานนะสิพระเจ้าจะไปนิพพานทำอะไรใช่ไหม เทวดาตายเรียบหมดตายกันทุกวันนะนะพรหมก็ตายเรียบนะ ดังนั้นภพของเทวดาภพใดก็ตามมีเกิดมีดับทั้งสิ้นนะ พวกที่พวกเทวดาที่อายุยืนยืนพอพระเจ้ามาตรัสรู้และประกาศธรรม พวกนี้ห่อเหี่ยวใจบอกว่าคิดว่าเราเป็นผู้เที่ยงแท้แต่ก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าเหมือนกัน นะ เพราะนั้น ผู้เจ้าตรัสไว้ หลายพระสูตรมากว่าเทวดานั้นตายแล้วก็ไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นะ ไม่รอดนะ นั้นมันหมุนเวียนกันอย่างเงี้ยในสังสารวัฏนะออกจากสังสารวัฏดีกว่านะ นั้นพยายามที่ ฝึกในคำของตถาคตนะให้มากนะ เขาถามว่าทำบุญหนึ่งแสนกับทำบุญหนึ่งบาทได้บุญเท่ากันหรือไม่ พระองค์บอกอยู่ที่ศรัทธา นะ ศรัทธามาก่อน บุคคลจะทำทานเนี่ย ปราณีตก็ตามเศร้าหมองก็ตามนะแต่ถ้าทำด้วยศรัทธาโดยความเคารพด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนไม่ให้ของที่เป็นเดนสัพพุริสทานห้านะอันนี้ได้อานิสงส์มาก นะ เรื่องอานิสงส์ อันนี้เนี่ยนะพระองค์แบ่ง เป็นนัยยะหลายนัยยะแง่มุมเยอะมาก การให้เนี่ยผู้ให้บริสุทธิ์ไหมบริสุทธิ์ฝ่ายทายก บริสุทธิ์ฝ่ายผู้ให้บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหก ผู้รับ บริสุทธิ์ ในทานที่ได้มาได้มาโดยบริสุทธิ์ไหมนะนี่เป็นอย่างนี้ นะ สมาธิเพื่อทำให้สงบนั้น ควรทราบจริตของตนหรือไม่ พระองค์ไม่เคยตรัสในเรื่องนี้อันนี้ให้ทราบอีกนิดหนึ่งพระองค์ไม่เคยให้ดูจริตของตัวเองว่าเราจริตอะไรอย่างโน้นอย่างนี้ เราลองคีย์คำว่าจริตเข้าไปได้จะออกมาประมาณสี่ร้อยกว่าพระสูตรในสี่ร้อยกว่าพระสูตรนี้ลองเช็คดูทุกอัน ไม่มีที่พระเจ้าตรัสให้ดูจริตของตัวเองแต่ให้ดูตามที่พระองค์สรรเสริญเอาไว้ พระองค์บอกเลยว่ามหาชนจะเดินตามคำที่พระองค์สรรเสริญเอาไว้ นะ ดังนั้นไม่ต้องเลือกเองพระเจ้าเลือกไว้ให้แล้วเดินตามพระองค์เท่านั้น พระอาจารย์ช่วยอธิบายการละนันทิคือความเพลินให้ด้วย นะ การละความเพลินนะก็คือ อย่าให้จิตผูกติดกับอารมณ์ไปนั่นแหละแค่นั้นเองง่ายๆจิตเพลินในรูปหรือเปล่าเพลินในเสียงเพลินในกลิ่นเพลินในรสเพลินในสัมผัสเพลินในธรรมารมณ์นะ พยายามตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติเท่านั้นเอง โยนอารมณ์ทิ้งอยู่กับลมหายใจ รู้ลมหายใจเข้าไว้ รู้ความรู้สึกในปัจจุบันเข้าไว้แค่นั้นเองนะ
เป็นพระสามสิบพรรษา อันอันนี้อันเดียว
อ่าอันนี้คำถามของพระนะก็จะ เอามาตอบให้ก่อน นะ จากท่านเจ้าคณะตำบล นะ ได้มีความเคารพใน หลวงปู่พระธรรมวงศ์มุนีอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี และเจ้าวาดวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงได้ถึงแก่มรณภาพลง จึงใคร่ขออาราธนาพระอาจารย์ไปบรรยายธรรม ในข้อวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ซึ่งหลวงปู่ท่านได้ปฏิบัติมาตามที่พระอาจารย์ได้บรรยาย มาอย่างไม่ได้มีอะไรผิดเพี้ยน ท่านได้ปฏิบัติตามสติปัฏฐานสี่โพชฌงค์วิมุตติ มาโดยตลอด แม้จะมรณภาพวันไหนท่านก็บอกได้เลยว่าจะเป็นวันสุดท้าย อายุของหลวงปู่หนึ่งร้อยสามปีนะ จากพระครูปลัด ธรรมวัฒน์เจ้าคณะตำบลจันทนิมิตร ขณะนี้ตั้งบำ ตั้งศพบำเพ็ญกุศล อยู่ที่วัดไผ่ล้อมเป็นเวลาหนึ่งเดือน วันที่สิบเก้ามีนาคมถึงวันที่สิบเก้าเมษายน นะ สองห้าห้าหกนะ ก็ ดู ถ้ามีเวลาที่สะดวกตรงกันก็ ก็ได้ครับก็ ยินดีไม่ไม่ขัดข้องอะไร
ผู้ชมจากสามร้อยสามสิบสามสถานที่ครับ พระแจ้ง
วันนี้มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกด้วย มีผู้ชม จากทั่วโลกเนี่ยสามร้อยสามสิบสามสถานที่ จากสามสิบสามประเทศเนี่ยนะ จากประเทศไทยสวีเดนฝรั่งเศสอเมริกาเยอรมันลาวนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย ออสเตรียเบลเยียมเดนมาร์กฮ่องกงอิตาลีญี่ปุ่นฮอลแลนด์ไต้หวันแล้วก็อังกฤษนะ เราได้ทำ network ขึ้นมา เพื่อให้ ผู้ที่ศึกษาภิกษุและ พุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาทั่วโลกเนี่ยที่เป็นชาวพุทธทั้งหลาย ได้ลงพิกัดที่อยู่ของตัวเองชื่อที่อยู่เบอร์โทรอีเมลนะ ลงใน พุทธวจนะ Network ตัวนี้นะ เราจะเห็นว่าในประเทศไทยตอนนี้ทั้งภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางนะ แล้วก็ภาคใต้เนี่ยนะ ได้มีการศึกษาพุทธวจนะนะ เป็นจำนวนมากนะอันนี้ก็คือพิกัดสีเหลืองๆเนี่ยก็คือภิกษุแล้วก็องค์กรของภิกษุที่เป็นวัดเป็นสถานปฏิบัติธรรม ส่วนสีขาวที่เป็นรูปคนเนี่ยเป็นตัวอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นวงกลมขาวๆเนี่ยเป็นองค์กรของอุบาสกอุบาสิกานะ ในประเทศไทยนะในภาคใต้ลองเลื่อนไปดูภาคใต้ นะภาคใต้ก็มีนะ นั้นใครที่ใช้แผนที่ Google สามารถลงพิกัดได้ และเราก็สามารถดูได้ถึงตัวบ้านเขาเลยนะเพราะว่าทาง Google เนี่ยถ่ายภาพของบ้าน ทุกคนในเมืองใหญ่ๆไว้ทั่วโลกหมดแล้วนะ เราสามารถไปดูได้อันนี้ในทวีปยุโรปนะ ในทวีปยุโรป ในอังกฤษนะฝรั่งเศส นะ อันนี้โหลดช้านะเน็ตไม่ค่อยไว นะ ในอเมริกาก็มีนะลองดูภาพกว้างๆทั่วโลกไปก่อน นะ ดังนั้นนะวันนี้ก็กำลังมีทั้งพระทั้งฆราวาสที่กำลังเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆอย่าง รองเจ้าคณะอำเภอที่วัดปากคาดก็เปลี่ยน ทั้งวัดใหม่หมดนะจากการที่เคยรับเงินทองก็ไม่รับเคยฉันก็มาฉันมื้อเดียวนะแล้วก็ศึกษาตามพุทธวจนะนะ หรือเจ้าวาดที่วัดป่าพันลำที่บึงกาฬ นะ ก็มีอีกหลายที่นะจำนวนมากนะ ก็ส่งทั้งภาพทั้งจดหมายมาให้ทางผมได้ทราบนะ นี่ พันเต สมบัติที่เจ้าวาดที่วัดป่าพันลำ นะเวลาเจ้าอาวาสเปลี่ยนเนี่ยครับมันเปลี่ยนทั้งวัดนะครับ นะทั้งวัดจะเปลี่ยนได้หมดเลย นะ ก็ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็จะเปลี่ยนปรับมาใช้พุทธวจนะทั้งหมด ถามว่าเราปรับตามใคร เราปรับตามพระศาสดาเราปรับมาหาใครมาหาพระศาสดา และสายจะหมดไปเราจะไม่มีวัดป่าวัดบ้านจะไม่มี ธรรมยุทธมหานิกายจะไม่มีสายนั้นสายนี้เวลาญาติโยมคุยกันก็ไม่ต้อง เอ่อถามว่าเธอปฏิบัติสายไหนฉันสายนี้เธอสายโน้นทำยังไงเพราะทุกคนจะพูดแต่คำพระผู้มีพระภาคเจ้า จะอ้างอิงแต่คำตถาคต นะ ตอนนี้เราอ้างอิงแต่อาจารย์เราเท่านั้น <laughs> อาจารย์ฉันเป็นอย่างนี้นะ เพราะนั้นแต่ละกลุ่มก็จะพยายามรักพวกพ้องตัวเอง แล้วก็รักษาพวกพ้องตัวเองโดยที่บางทีก็ไม่ได้คิดถึงหมู่คณะทั่วทั้งหมดนะครับ ผมก็เลย พยายามที่จะ นำสิ่งที่พุทธประสงค์เนี่ยออกมา เพื่อให้เกิดสังฆสามัคคีทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ เราจะเป็นหนึ่งเดียวกันเลยในคณะสงฆ์เราจะใช้คำพระตถาคต และในประเทศลาว ประเทศลาวเขาก็ เขาบอกศาสนาเขาต้องเป็นหนึ่งเดียวเขากลัวศาสนา มันกลายเป็นหลายกลุ่มหลายนิกายเหมือนประเทศอื่นเหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้ทางกลุ่มทางลาวก็กำลังจะทำพระไตรปิฎกเชื่อมกับของเรา ถ้าเราทำสามสิบสามเล่มพุทธวจนะนี้แล้วก็จะไปเชื่อมเป็นภาษาลาวครับ ในทางสวีเดนก็พยายามจะทำเป็นภาษาสวีดิชด้วยครับจะทำกระจายออกไป อันนี้คือทางฝั่งลาวนะครับ ทางฝั่งลาว แล้วก็ ทางข้าบดีกลุ่มหนึ่งก็นิมนต์พระลาว มาศึกษาข้อวัดปฏิบัติที่วัดของผม นะครับแล้วพระกลุ่มนี้ก็จะกลับไป ฟื้นฟูที่ลาว แล้วก็มี มีพระอยู่ยี่สิบหกวัดมาฝึกนะมาดูงานที่วัดผม เราก็ได้ฝึกข้อวัดปฏิบัติต่างๆให้ท่านได้ทราบ แล้วเราก็ให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยให้ท่านทั้งหมดเลย นะครับก็นี่คือ กลุ่มพระทั้ง ยี่สิบกว่าวัดนะครับที่มาฝึกอยู่ที่วัด ญาติโยมก็มีศรัทธา ถวายโน้ตบุ๊กให้ท่านทุกรูป แล้วก็ให้ข้อมูลนะ ที่เป็นพุทธวจนะให้เพื่อให้ท่านเนี่ย ได้เอาไปศึกษาแล้วก็ ใช้ปฏิบัติในวัดแล้วก็ถ่ายทอดให้กับญาติโยมในจังหวัดของท่านต่อไป แล้วก็เราทำอีกที่หนึ่งที่ศูนย์ที่ปากช่องนะครับเป็นศูนย์ที่ช่วยฝึกพระ ให้ได้เรียนรู้พุทธวจนะนะครับเราจะได้เผยแผ่ในสิ่งที่ถูกต้องปฏิบัติได้ถูกต้องกันนะครับ ทางปากช่องก็จะมี อาวุโสสุจินนะครับเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ทราบก็คือ เอ่อเราอาจเคยได้ยินคำว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเนาะ อ่า แต่จริงๆพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่เคยตรัสคำนี้ และถ้าพระภิกษุตรัสคำนี้ในครั้งพุทธกาลพระเจ้าจะตำหนิว่าเป็นโมฆะบุรุษ บุรุษผู้ว่างเปล่า พระองค์จะตำหนิว่าเธอชื่อว่าย่อมกล่าวตู่เรา ด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิดด้วย ย่อมขุดตนเองด้วยย่อมประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมากด้วย ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนาน เพราะถ้าวิญญาณเป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดก็แสดงว่าวิญญาณไม่ตาย ทั้งที่วิญญาณเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเกิดดับอยู่ตลอดเวลา นะครับ งั้นในพระสูตรนี้เราต้องทำความเข้าใจ ว่าวิญญาณไม่ได้เวียนว่ายตายเกิด แล้วใครเป็นผู้เวียนว่ายตายเกิด พระองค์บอกว่าสัตว์ สัตว์เป็นผู้เวียนว่ายตายเกิด บอกภิกษุทั้งหลาย สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่น บางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ สัตว์เป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่วิญญาณ และนิยามของคำว่าสัตว์สัตว์คือผู้ที่เข้ามาหลงยึดวิญญาณ เข้ามาหลงยึดขันธ์ห้า นะ พระองค์ตรัสไว้กับราคะบอกราคะ ความพอใจอันใด ราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใด ที่เข้าไปมีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณการติดแล้วการคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นพระองค์เรียกว่าสัตว์ นะ ดังนั้นสัตว์ เป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่วิญญาณนะต้องเข้าใจใหม่และต้องพูดใหม่ ไม่งั้นเราจะถอนอุปทานจากวิญญาณไม่ได้ นะ วิญญาณเกิดดับตลอด อ่า อันนี้อะไรเนี่ยบอกต่อไปเราไม่ต้องไปอะไรสักการะพระบาทหลวงหรือพลวงหรืออะไรเนาะหรือไม่ <laughs> เรากำลังหลงทางหรือเปล่านะก็ถ้าไม่ใช่ที่ผู้เจ้าตรัสไว้ก็ก็ไม่ต้องสนใจนะอืม พระรับเงินผิดไหมพระฉันกี่มื้อครับ สำรวมินทรีย์ปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผลใช่ไหมใช่ พระรับเงินผิดไหมก็มีบัญญัติไว้อยู่อันหนึ่งภิกษุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงิน หรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสักคียปาจิตตี รับได้โดยวิธีใดผ่านไวยาวัจกรครับผ่านไวยาวัจกร มีผู้ทำกิจธุระแทนสงฆ์ก็ได้แล้วนะวิธีง่ายๆนะต้องหาญาติโยมไว้ใจสักคนหนึ่งแล้วพระเจ้าก็อนุญาตให้ไปทวงได้สามครั้ง ไปยืนนิ่งต่อหน้าได้หกครั้ง นะถ้าทวงแล้วเขายังไม่ทำให้ก็ปล่อยวางนะ <laughs> ต้องปล่อยวาง ถ้า พระเจ้าบอกถ้าเธอพยายามให้ยิ่งกว่านั้นนะก็จะถูกปรับอาบัตินิสกีปาจิตตีนะอ่าอันนี้จะมีในวินัยอยู่แล้ว พระฉันกี่มื้อจริงๆแล้วภิกษุในครั้งพุทธกาลก่อนพระเจ้าบัญญัติฉันสามมื้อบิณฑบาตสามเวลา นะ หลังจากพระเจ้าประชุมสงฆ์ครั้งที่หนึ่งสั่งงดมื้อกลางวัน ประชุมสงฆ์ครั้งที่สองสั่งงดมื้อเย็น ตกลงแล้วเหลือมื้อเดียว นะครับ มีพระสูตรถึงหกพระสูตรที่ตรัสเรื่องนี้ละดูกิโกปมัสสูตรภัททลิกสูตร นะ ตรัสเหมือนกันหมดเลยก็คือฉันมื้อเดียว ในภัททลิกสูตรเนี่ยพระภัททลิไม่ไม่ยอมรับ ก็คัดง้างพระเจ้า พระเจ้าก็เลยอนุญาตภัททลิ งั้นเอาอาหารตอนเช้าเก็บไว้ทานตอนสาย ภัททลิก็ยังบอกว่าข้าพระองค์ก็ทำไม่ได้ นะพระเจ้าก็เลยลุกจากที่ประทับหลีกไปตอนหลังภัททลิก็เลยมาขอขมาพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็เลยถามภัททลิว่าเธอเป็นอริยบุคคลบ้างหรือเปล่าบอกยังไม่ได้เป็น บอกเธอรู้ไหม อริยบุคคลเนี่ยโสดาสกิทาคานาคาพระอรหันต์เนี่ย แม้ตถาคตจะก้าวเท้าลงไปในหล่มโคลนเขาก็จะก้าวตามอย่างไม่มีข้อสงสัยเขาจะไม่เชื่อว่าพระเจ้าบัญญัติผิดนะ นั้น ก็เลย ภัททลิ ต่อมาก็ยอมรับตรงนี้นะ พระถามมาว่ากระผมขอถามพระอาจารย์ว่าท้าวสักกะ พระอินทร์พระพรหมเทวดาท่านเหล่านี้ถือศีลเท่าไหร่ มีเทวดาเนี่ยมีทั้งศรัทธาผู้เจ้าไม่ศรัทธาผู้เจ้า สัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิมีหมดเทวดา ศีลไม่ได้ บริบูรณ์ดั่งพลอยก็มี เทวดาศีลมีก็ดีก็มีเทวดาอริยบุคคลมีเทวดาปุถุชนมีผู้เจ้าตรัสไว้หมด เทวดาที่เป็นอริยบุคคลนะก็จะปรินิพพานในภพนั้นได้นะ อย่างเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ปุ๊บเนี่ย จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังอาภัสสละสุภกินหะนะเวหภละ นะแต่ หลังจากตายแล้วก็ไปสู่นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย มีอายุขัยหมดหนึ่งกับสองกับสี่กับห้าร้อยกับนะ แต่เป็นปุถุชนศีลไม่ครบนะแต่เคยได้สมาธิ แต่ถ้าเคยได้สมาธิแล้วได้สดับในคำตถาคตจะไปเกิดเป็นเทวดาสี่ชั้นนี้แต่จะเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลและจะปรินิพพานในภพนั้นนี่คือความต่างชั้นกันก่อนของปุถุชนที่ได้สดับกับไม่ได้สดับนะ และ ท่านพระครู ประโชติถามต่อว่าใครเป็นผู้แต่งตั้งนะที่ไหน ตัวธรรมเป็นคนแต่งตั้ง ถ้าเขาได้ฌานหนึ่งเขาจะไปเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง ตัวฤทธิ์ตัวยศต่างๆเนี่ยมันอยู่ในความสามารถของกำลังของสมาธิเขา พวกนี้จะต้องเสพสมาธินะ ส่วนถ้าขึ้นไปทุติยฌานจะได้อาภัสสละตติยฌานจะได้สุภกิณหะ ถ้าได้จตุตฌานจะได้เวหภละ ครับ กรณีของพรหมใครแต่งตั้งท้าวมหาพรหมลองคีย์คำว่าง้วนดินเข้าไป ลองไปอ่านพระสูตรนี้นะครับผู้เจ้าจะไล่ตั้งแต่การกำเนิดของจักรวาลกำเนิดของดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ กำเนิดของหมู่สัตว์ที่เป็นอาภัสสละกำเนิดของมนุษย์มนุษย์เกิดมายังไงคำว่ากษัตริย์มีมาได้ยังไงคำว่าพราหมณ์มีมาได้ยังไง นะผู้เจ้าไล่เรียงกันหมด มหาพรหมเนี่ยก็เข้าใจผิดมหาพรหมเนี่ยเกิดก่อนเขาเพื่อน แล้วพรหมวิมานมันว่างเปล่านะ แล้วพวกพรหมอื่นเนี่ยเกิดมาทีหลังนะ นะขณะที่เขานึกคิดแล้วพรหมอื่นเกิดมาพรหมที่เกิดมาทีหลังมาเจอพรหม องค์นี้ที่เกิดขึ้นแรกก็คิดว่านี่เกิดก่อนแล้วเป็นมหาพรหมก็เลยถูกยกให้เป็นมหาพรหมนะลองไปดูประวัติตรงนี้ของพรหมที่พระเจ้าตรัสไว้ค่อยๆเรียงลำดับนะครับเราจะได้ทราบเรื่องพวกนี้ เวลานั่งสมาธิจิตฟุ้งซ่านเพราะอะไรตัณหาความอยาก และธรรมชาติของจิตที่เกิดดับตลอดเวลา ดังนั้นไม่ต้องไปกังวลมันนะครับ ไม่ต้องไปกังวลมันฟุ้งก็ฟุ้งหน้าที่เราละนันทิดึงกลับมาแค่นั้นเอง นะ เขาถามว่าพระอาจารย์ไปโปรดสัตว์ตลอดอยากทราบว่าท่านเอาเวลาใดมาเขียนหนังสือ ต้องขอ ให้แจ้งให้ทราบนิดหนึ่งว่าหนังสือเหล่านี้อาจารย์คึกฤทธิ์ไม่เคยเขียนเอง อาจารย์คึกฤทธิ์ไม่มีตำราของตัวเอง ไม่มีคำสอนตัวเอง หนังสือเหล่านี้เป็นพุทธวจนะทั้งหมดนะครับ หน้าปกนี้เขียนตัวโตเลยว่าพุทธวจนะในเรื่องใดบ้างแค่นั้น และข้อมูลทั้งหมดในนี้เป็นข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกคือใช้จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเท่านั้นนะครับไม่เอาเล่มอื่นเอาตัวนี้ตัวที่เก่าที่สุดนะ นั้น ผมไม่ได้ทำคนเดียว มีคณะสงฆ์ที่อยู่ด้วยกันนะ สามสิบสี่สิบ รูปช่วยกันทำนะครับช่วยกันสืบค้น พระที่บวชเข้ามารุ่นหลังเป็นคอมพิวเตอร์กันหมดแล้วแต่เราก็ไม่ได้ให้พระทุกรูปใช้ เฉพาะบางรูปเท่านั้นที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานสื่อ เพราะว่าเราไม่สามารถหาหนังสือที่เป็นคำสอนศาสดาได้ในประเทศไทย ท่านไปดูตามแผงหนังสือทั่วประเทศมีหนังสือสาวกเต็มไปหมดเลยแต่หนังสือศาสดาของเรากลับไม่มีนะครับ เวลาเราอยากจะอ่านหนังสือศาสดาของเราเราต้องวิ่งไปที่พระไตรปิฎก และพอวิ่งไปที่พระไตรปิฎกก็มีคำแต่งใหม่อยู่ในนั้นอีกเราไม่ได้แยกแยะออกมาก็เลยงงกันอีกนะครับ เราก็เลยพยายามทำ ตั้งแต่รุ่นใหญ่ที่สุดเลยพุทธวจนะสามสิบสามเล่มตัวนี้คำพระเจ้าทั้งชีวิตนะครับแล้วก็เล่มเล็กคำพระพุทธเจ้าตามหมวดธรรมต่างๆออกมา เราจะได้ทราบเนื้อแท้จริงๆนะครับดังนั้นในนี้ก๊อปปี้เลยก๊อปปี้อย่างเดียวจัดระเบียบให้เรียบร้อยเป็นคำพระศาสดาทั้งสิ้น เขาต้องการให้อธิบายสมถะวิปัสสนา พุทธเจ้าอธิบายไว้หมดแล้วนะ สมถะก็คือการที่จิตมีอารมณ์มันเดียววิปัสสนาคือปัญญา ปัญญาคืออะไรพระองค์บอกว่าเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป แค่พูดแค่เนี้ยนิดเดียวเนี่ยใช้ถึง สี่ห้า พระสูตรมาผสมกัน ดังนั้นเราต้องไปอ่านพระสูตรแต่ละพระสูตรที่สมบูรณ์นะ ก็ตรงนี้จะหยิบยกพระสูตรนั้นพระสูตรนี้มาเรียงต่อกันเพื่อให้พวกเราเข้าใจ นะ